วันวานที่พากเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านคือครูผู้ให้ไม่นายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงกาลงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา ขออำนาจพระรัตนตรัยคุ้มกายา ใช้ชีวาสุขสันต์นิรันดร ประวัติส่วนตัว นายอานนท์ทองสิริ เกิดเมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2507 บิดาชื่อ นายวิจิตรทองสิริ มารดาชื่อ นางสำริดทองสิริ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ 69 หมู่ 3 ตำบลสวนแตง อำเภอละแม จังหวัดชุมพร สมรสกับนางไพรัตน์ทองสิริ ประวัติการศึกษา จบการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนวัดเชิงคีรี อำเภอสวี จังหวัดชุมพร จบการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษา จากโรงเรียนสวีวิทยา อำเภอสวี จังหวัดชุมพร จบการศึกษา ระดับชั้นปริญญาตรี จากวิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี อำเภอเมือง จังหวัดสุราษฎร์ธานี เอก อุตสาหกรรมศิลป์ ประวัติการรับราชการ บรรจุแต่งตั้งเข้ารับราชการครู วันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2536 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ณ โรงเรียนชุมชนบ้านเขาหลาง วันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2554 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ ณ โรงเรียนบ้านแหลมสันติ จนถึงปัจจุบัน คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ใต้ร่มชายคา พวกเราลูกมาตุลี ผ่านมาหลายปี ที่ได้พึ่งพาอาศัย ทุกพันธกิจ อุทิศทั้งกายและใจ ไม่มีเสื่อมคลาย ด้วยรักและแรงศรัทธา
ผ่านร้อนผ่านหนาวถึงคราวที่ต้องได้พัก เสร็จศึกหนัก เรียวแรงก็เริ่มอ่อนล้า
ถอดวางหัวโขนทิ้งทั้งยศทั้งศักดินา กล่าวคำอำลา พี่น้องทุกกองทั้งกลม ก้าวข้ามผ่านวันวานที่แสนภาคเพียรสู่วัยเกษียณด้วยใจที่แสนภาคภูมิ แม้เหนื่อยกายพอถึงเส้นชัยใจ ช้ำชุก เลยวัยสาวหนุ่ม เหลือเพียงใจ สง่างาม
ขนส่งพวกเราลูกมาตุลีไม่มีคำว่า เสร็จศึกนาคาโคถึก ไม่ใช่เรา
เว้นว่างจากงานมาหากันบ้างเป็นบางครั้งคราว พอได้คลายเหงาสัญญาว่าเราจะไม่ลืมกัน
ก้าวข้ามผ่านวันวานที่แสนภาคเพียร
สู่วัยเกษียณด้วยใจที่แสนภาคภูมิ
แม่เหนื่อยกายพอถึงเส้นชัยใจ ช่ำชุ่ม
เลยวัยสาวหนุ่มเหลือเพียงใจ สง่างาม ขนส่งพวกเราลูกมาตุลีไม่มีคำว่า เสร็จศึกนาข้าโคถึก ไม่ใช่เรา เว้นว่างจากงานมาหากันบ้างเป็นบางครั้งคราว พอได้คลายเหงาสัญญาว่าเราจะไม่ลืมกัน เว้นว่างจากงานมาหากันบ้างเป็นบางครั้งคราว พอได้คลายเหงาสัญญาว่าเราจะไม่ทิ้งกัน เว้นว่างจากงานมาหากันบ้างเป็นบางครั้งคราว พอได้คลายเหงาสัญญาว่าเราจะไม่ลืมกัน เว้นว่างจากงานมาหากันบ้างเป็นบางครั้งคราว พอได้คลายเหงาสัญญาว่าเราจะไม่ทิ้งกัน เว้นว่างจากงานมาหากันบ้างเป็นบางครั้งคราว พอได้คลายเหงาสัญญาว่าเราจะไม่ลืมกัน เว้นว่างจากงานมาหากันบ้างเป็นบางครั้งคราว พอได้คลายเหงาสัญญาว่าเราจะไม่ทิ้งกัน
เว้นว่างจากงานมาหากันบ้างเป็นบางครั้งคราว พอได้คลายเหงาสัญญาว่าเรา